Yeah, baby, you fine, fine, fine.
สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้จะมารีวิวของรางวัล Royal Pass RPM สิบเอ็ด นะคะ ที่จะเข้ามาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้นะคะ ซึ่งมาในทีมของ Hidden Hunters นะคะ หรือนักรบนินจานั่นเองนะ มาดูของรางวัลกัน เริ่มจากเลเวลที่หนึ่งนะคะ ทุกคนสกาเอลมาสักทีนะคะ แต่ใดๆคือ เอ็ม โฟร์ หายไปเลยนะคะ แต่ก็ยังดีแหละ ได้สกามาแทนนะ <laughs> มาเลเวลที่หนึ่งเลยนะคะ ปืนสกา แล้วก็มีชุดด้วยนะคะ รัดรูปเห็นตูดนิดหน่อย เลเวลห้านะคะ มีหมวกนะ คล้ายๆของซีซั่นที่แล้วปะ แล้วก็มีหน้ากากด้วยนะคะ แหม <laughs> ต่อมานะคะ skin หมวก อาร์ พี ที่สิบนะ สวยดีนะคะ อันนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะคะ มีหูแมวด้วยทุกคน เลเวลสองนะคะ ไปต่อกันที่ท่า Emotion นะคะ อาร์ พี สิบห้า นะคะ ท่าฟรี ส่วนแบบเติมก็จะมีรูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ที่ห้อยกระเป๋า อาร์ พี ที่ยี่สิบนะคะ สกินร่มฟรี ลายสวยดีนะ แบบเติมก็จะเป็นสกินไฟนะคะ ระเบิดไฟนะ อาร์ พี ที่ยี่สิบสามนะคะ แล้วก็ยี่สิบห้าเป็นชุดเซตแบบฟรีนะคะ ไอโม่ง <laughs> ไม่ผ่าน ชุดฟรีรอบนี้ไม่ผ่าน ต่อมานะคะ สกินเครื่องบิน อาร์ พี ที่สามสิบนะ แดงดำนะคะ แดงหรือชมพูวะ มาพร้อมกับท่านะคะ อันนะ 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 เฮ้อ <laughs> อาร์ พี สามสิบห้า skin ปืนอูซี่แบบฟรี ผลไม้อ่ะ นี่ มาอีกแล้วทุกคน ไอผี เอ็ม สิบหก นะคะ แล้วคือทำออกมาสวยมากด้วยนะ ดูดิ คืออยากจะฝากบอกนะ ถ้าสมมุติว่าทาง PUBG Mobile ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ ถ้าคุณทำเป็น เอ็ม โฟร์ นะ คุณจะได้ยอดเติมเยอะมากๆ มากๆ มากกว่าเดิม บอกเลย <laughs> สุดท้ายนะคะ อาร์ พี ห้าสิบ นั่นเองนะ เป็นชุดแรแดงนะคะ นินจา สะบัดได้ด้วยเว้ย โดยรวมก็ ก็โอเคอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับว้าวขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวจะไปว้าวอีกชุดหนึ่ง ชอบตรงหมวกมันนะคะ อันนี้คืออะไรยันเหรอ สรุปมันเป็นชุดนินจาหรือชุดอะไรอะ <laughs> แต่ก็ดีกว่า อาร์ พี ที่แล้วนะคะ อืม ก็นั่นแหละ ก็ดูดีอยู่ ต่อมานะคะ จะเป็นชุดในทางด้านของสถานี supply นั่นเอง คือต้องไปสุ่มเพิ่ม ชุดนี้คือว้าวมาก น่ารัก ดูข้างหลังดิ อืม แล้วใส่ชุด ถ้าใส่ชุดกับ เอ้ย ถ้าใส่คู่กับหมวกนะคะ คือดูดีมากเลยนะ ดีอ่ะ skin ปืน ยู เอ็ม พี ก็โคตรดีเลยดูดิ สวยมากเลยทุกคน อันนี้คือต้องไปสุ่มหาเพิ่มนะคะ สถานี supply นั่นเอง ต่อมานะคะ ไปในทางด้านของรางวัลแรงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะ มีชุดเซตนะคะ มีผมด้วย สวย น่ารักมาก อืม ไอ้ที่หัวมันคืออะไรอะ แล้วก็มีอะไรนะ หน้ากาก อันนี้ไม่ได้เรียกว่าหน้ากาก เอ้ย หน้ากาก หรือว่าเรียกว่าหน้ากากวะ หน้ากากส่วนบนนะคะ แล้วอันนี้เป็นหน้ากากส่วนล่างที่ปิดปาก โอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละ เออ แล้วก็มี skin ปืนด้วยนะคะ เออ skin ร่มด้วย โอเค เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันไหม เอ็ม สิบเอ็ด นะคะ ยังไงก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลย น่าจะวันที่ สิบแปด สิบเก้า นี้นะคะ อีกประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย